เหตุที่ย้ายมาคือมาดูแลแม่แม่ไม่มีใครตั้งแต่ห้าสี่ย้ายมาช่วยราชการวัดตึกอยู่สองปี แล้วก็ย้ายลงไม่ได้ ก็เลยมีคน ประธานท่านจำเนียนวังชากรนะเนาะ ช่วย คือเป็นโรงเรียนที่เขามีระบบระเบียบการเรียนการสอนที่ดีเนาะ แล้วก็ดูคุณครูแต่ละคนก็มุ่งมั่นในการทำงาน สอนได้ดีกันมากเลยเราก็ได้ ไอดอลจากคุณครูหลายๆคนที่สอนเนาะเราก็พยายามทำตัว สอนให้ดี เด็กก็น่ารักเนาะเขาก็ดื้อตามภาษาเราเป็นครูเราก็มีหน้าที่ในการสั่งสอนอบรมเขา ว่าง่าย สอนง่าย ผู้ปกครองมีความพร้อมเขาก็ร่วมมือได้ดี อยู่บ้าน มีที่เยอะ ปลูก <laughs> คงจะต้องปลูกผักปลูกหญ้าทำอะไรกินก็อยู่คนเดียวตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว ไม่ค่อยมีหรอก ไม่ไปเที่ยวไหนอยู่แล้ว โอ้ก็เป็นห่วงเนาะเด็กเดี๋ยวนี้เล่นแต่เกมกันเยอะมากเลย แล้วเขาไม่สนใจการเรียนเลยเนาะ ยุคโควิดเนี่ยที่หยุดให้เรียนไปหนึ่งเทอมเนี่ย จากการเรียนการสอนของเขา เขาไม่ได้ บางคนไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยเป็นห่วงมาก คะแนนไม่มีเลย ไม่เข้าเช็คชื่อไม่เข้าเรียน ครูก็ ฝากไว้ว่า ให้พยายามเรียนหน่อยไม่งั้นคุณครูก็ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนมาให้ เดี๋ยวจะบอกว่าเออไม่ได้เรียนเลยก็ยังได้คะแนนมันต่างกับคนที่เขาตั้งใจ ก็ให้ตั้งใจเรียน เนาะพ่อแม่ส่งมาด้วยความยากลำบาก เราต้องนึกถึงอนาคตของเราอะเนี่ย เรามุ่งมั่นจะไปทางไหน ค้นหาตัวเองให้เจอ ตั้งใจเรียนทำให้สำเร็จ เพื่ออนาคตของตัวเอง กับวงตระกูลด้วยเนาะ เราคิดถึงแน่นอน ถ้ามีเวลาก็จะมาเยี่ยม